ครับสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในเกมของ Yu-Gi-Oh! Tag Force ภาคที่ 3 นะ ตอนนี้เนี่ยหัวใจของไคเซอร์เรียวหรือว่าเฮลไคเซอร์เราตอนนี้มี 1 ดวงนะครับ ก็น่าจะเป็นเนื้อเรื่องแรกนะที่เราต้องไปพบเจอกันนะฮะ นี่เลยเนื้อเรื่องอยู่ที่ main gate ฮะ โอ้ เฮลไคเซอร์บอกว่าอะไรอ่ะ การ duel ใต้ดินเนี่ยฮะทำให้ตัวของเขาเนี่ยสนใจแค่ชัยชนะนะ แต่ว่ามันกับ อะไรอ่ะ โชว์เหรอไซรัสนี่คือโชว์ปะ โชว์มา challenge me ก็คือแบบท้าเขา duel อ่ะ เขาถึงแบบกลับมาได้ครับ กลับมาจาก อะไรอ่ะเหมือนกับกลับมาได้ได้สติเหรอประมาณนี้ฮะ เอ้านี่คือเหตุการณ์ในตอนนั้นหรือเปล่าฮะ นี่ไงโชว์ตอนนี้มีโชว์มีจูไดแล้วก็มีเอสฟินิกฮะ โอ้เอสฟินิกฮะ เอสฟินิกมา โวยวายอะไรวะเนี่ย คุณต้องการจะล้างแค้นเหรอโอ้มันรู้สึกว่ามันปากแซบนะฮะ ล้างแค้นอย่างนั้นน่ะเหรอเฮลไคเซอร์ ไม่นะพี่โอ้โชว์ มันไม่ให้พี่มาล้างแค้นอะ ได้โปรด เอสเตอร์เนี่ยก็คือเอสฟินิกฮะอย่าไป duel กับไคเซอร์เลยนะ อ้าวโชว์มันจะเป็น duel เองเหรอ ดูที่ดวงตาของไคเซอร์เรียวสิเห็นไหมล่ะ เขาไม่ได้สนใจเหรอ เกี่ยวกับอะไรอ่ะเกียรติยศอะไรแล้วเหรอคะ เขารู้สึกเหมือนเขาสนใจบางอย่างที่แบบ beyond all สูงกว่านั้นเหรอ เขาไม่ต้องการล้างแค้นเหรอเขางงว่าพี่ไม่ต้องการล้างแค้นอะ พี่ชายของเธอโอ้ยโอ้ยแมวร้อง <laughs> พี่ชายของเธอเนี่ยก็เป็น pro duel เหมือนกับฉันนะฮะ ฉันจะแบบ duel ตอนไหนกับพี่เขาก็ได้ประมาณนี้มั้งฮะ ถ้าคุณต้องการ duel นะ เอาว่ะ ทำมันสิ SY นี่คือใครวะ โชว์เหรอ เอ้า เผชิญหน้ากับพี่ชาย แสดงว่าเราต้อง duel กับโชว์ฮะ โชว์กับจูไดมั้งฮะ เนี่ยเซน duel ก็คือมันจะ duel กับไคเซอร์เรียวฮะ ไคเซอร์เรียวก็บอกว่า ฉันอย่างนั้นน่ะเหรอโอเคเดี๋ยวฉันจะเอา partner เป็น BankYim แล้วกันนะ แต่ฉันไม่ต้องให้เขาช่วยอะไรมากหรอก โอ้โหดูมันพูดเจ็ดเก้ ไปฮะ
逃げないぞ。出口は前にしかないんだ。
โชว์ในเสื้อเหลืองฮะ
裏サイバー流の切れ味、とくと味わうがいい。
ไคเซอร์
デュエル。
デュエル。
Duel ฮะ เราเริ่มก่อนนะ
さあ、やろうか。俺のターン。
ไคเซอร์เริ่มก่อนนะ draw แบกด้วยไคเซอร์
ドロー。モンスターをセット。
หมอบ monster มังกรฮะ
カードをセット。
สำหรับตั้งรับ แล้วก็หมอบการ์ดอีกหนึ่งใบจบ
ターンエンド。
turn
行くよ、僕のターン。
โชว์
ドロー。
เอาว่ะ
大丈夫かな。モンスターを攻撃表示で召喚。
ส่งตัวของสตรีมลอยฮะพลังโจมตี 1,800 ฮะลงมาในสภาพโจมตี
バトルだ。
battle ฮะ
行け。モンスターで攻撃。
สตรีมลอยโจมตี monster ที่ตั้งรับฮะ
モンスター効果発動。
ความสามารถพิเศษของสตรีมลอยทำงานนะเมื่อ battle นะครับในตอนของ battle phase จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเอง500ฮะ
モンスター効果
ความสามารถพิเศษของมาร์คดากอนทำงานฮะเมื่อถูกทำลายลงสุสานสามารถ
発動。
summon พิเศษ monster ประเภทมังกรที่พลังโจมตี 1,500 หรือต่ำกว่าได้ฮะ
来い、モンスターを特殊召喚。
เชิญตัวของ Explorer Dragon ฮะในสภาพโจมตี สับ deck ฮะ
カードをセット。
บอกการ์ดหนึ่งใบฮะ
ターンエンド。
ออกว่ะ รอ ผมว่าเราเอาอยู่นะ ใช้การ์ดเวทมนต์นะ Hammer Shot ฮะ ทำลาย monster ที่พลังโจมตีเยอะที่สุดฮะไป ก็เอาตัวของ Explorer Dragon เป็นเครื่องสังเวยฮะ ไม่เอาดีกว่า ว่าส่ง Spirit Reaper ดีกว่า ส่ง Spirit Reaper ลงมาในสภาพโจมตี Battle ฮะเอาตัวของ Spirit Reaper ฮะโจมตีผู้เล่นโดยตรงเราจะได้หยิบการ์ดเพิ่มได้ด้วยฮะ นี่ตีลด life point ก่อนเราอยากหยิบการ์ดไม่ใช่อะไร deck เราแม่งการ์ดไม่ค่อยดี
まだまだ。
ความสามารถของ Spirit Reaper ทำงานฮะสามารถเอ้าไม่หยิบการ์ดอีกสุ่มการ์ดฝั่งตรงข้ามทิ้งลงสุสานเอ้ยดีฮะ Master Reborn เราจำความสามารถมั่วอีกแล้ว Explorer Dragon โจมตีมันตีไม่ได้นะความสามารถของ Explorer Dragon เนี่ยก็คือ เขาเรียกว่าอะไร damage จาก battle มันจะเป็นศูนย์นะครับมันก็เลยตีผู้เล่นโดยตรงไม่ได้นะเห็นไหม Player take from battle นะ become to zero ฮะ ก็อันนี้ตีโดยตรงไปแล้วแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ turn นี้นะ ตัวนี้จะไม่ถูกทำลายจาก battle นะตัวของ Spirit Reaper เนี่ย
よし、俺のターン。ドロー。
รอ
手札から魔法発動。
ในการเวทมนต์ฮะนักรบแนวหน้า add การ์ดนักรบนะครับผมจาก deck ขึ้นมือ เอาแอร์แมนขึ้นมือฮะ
さあ頼んだぜ。モンスターを攻撃表示で召喚。
ส่งเอเลมทันฮีโร่ฮะเดอะฮีทฮะ ว้า deck นี้ไม่เคยเห็นนะไม่รู้โจไดเล่นในภาคไหนนะ
バトルだ。
หรือว่าผมดูแล้วผมลืมจำไม่ได้ฮะ
くらえ。モンスターで攻撃。
โจมตีตัว Spirit Reaper ฮะ แต่ว่าตัว Spirit Reaper จะไม่ถูกทำลายจาก battle นะครับจบ
ターンエンド。
turn ฮะ
さあ、やろうか。俺のターン。
รอ
ドロー。こいつだ。モンスターを攻撃表示で召喚。
ส่งมาร์คดราก้อนฮะลงมาในสภาพโจมตี
バトル。
Battle ฮะ
やれ。モンスターで攻撃。
เอ็กเพอร์ดากอนโจมตีฮะ
モンスター効果
ความสามารถพิเศษของเอ็กเพอร์ดากอนฮะจะทำลาย
発動。
monster ที่ตีมาด้วยฮะ นี่
やれ。モンスターでダイレクトアタック。
ไปฮะ มาร์คดากอนโจมตีผู้เล่นโดยตรงฮะ ว้าจูได
まだまだ。
ก็แน่นอนฮะ Spirit Reaper ฮะ
やれ。モンスターでダイレクトアタック。
โจมตีผู้เล่นโดยตรง เอาความสามารถของ Spirit Reaper ทำงานฮะ สุ่มทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับผม
まだまだ。
モンスター効果発動。
ไป ปืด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  โอ้โหสวย
ターンエンド。
นอกจากทำลาย monster ก็กินการ์ดไปด้วยนี่การ์ดเราเยอะกว่านะบนมือเราได้เปรียบนะครับ
いくよ、僕のターン。ドロー。魔法発動。
Active ฮะการ์ด Smashing Ground ทำลาย monster ที่หงายหน้าอยู่นะครับ ที่มี def สูงที่สุดฮะ มาสดากอนฮะ
この乗り物だ。モンスターを攻撃表示で召喚。
ส่งตัวของใจลอยฮะลงมาในสภาพโจมตี ว้า
バトルだ。
Battle ฮะ
行け、モンスターで攻撃。
ใจลอยโจมตีของ Spirit Reaper ฮะความเสียหายยังทะลุผ่านไปได้นะครับถึงแม้จะไม่ถูกทำลายจาก battle
ターンエンド。
เรื่องของผม draw Dust Tornado อะหมอบไว้ก่อนฮะ ส่งนักรบกอบบินผู้ซื่อสัตย์ฮะในสภาพโจมตี battle ฮะ เอากอบบิน ผู้ซื่อสัตย์โจมตีตัวของ ใจลอยฮะ
モンスター効果発動。
ความสามารถพิเศษของใจลอยทำงานนะครับ หนึ่งครั้งต่อ turn นะถ้าการ์ดใบนี้ถูกทำลายจาก battle มันจะไม่ถูกทำลายนะฮะแต่ว่า damage ยังคิดปกติอยู่ ว้า
まだまだ。
แต่ว่าต้องตี2ครั้งไงทีนะเพื่อที่จะทำลายมันแต่ว่าใบนี้มันตีไม่ได้นะครับใบนี้มันตีไม่ได้ นะครับเนี่ยตัวของ Spirit Reaper เนี่ยมันตีไม่ได้นะการ์ดใบนี้จะไม่สามารถถูกทำลายจาก battle นะครับนะเมื่อการ์ดใบนี้เนี่ยสร้างความเสียหายนะ จะ ถ้าการ์ดใบนี้สร้างความเสียหายสำเร็จนะครับจะสุ่มทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบนะ อ๋อไม่ใช่ดิสร้างความเสียหายครับว่าการ์ดใบนี้โจมตีโดยตรงสำเร็จนะจะสุ่มทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบด้วยนะครับ ค่อนข้างจะตึงอยู่แต่เราตีไม่ได้ตอนนี้มี monster ขวางอยู่จบ turn ไปก่อนฮะ
行くぜ、俺のターン。
รอ
ドロー。さあ頼んだぜ。モンスターを攻撃表示で召喚。
โอ้ส่งเอมทันฮีโร่แอร์แมนฮะลงมาสภาพโจมตีพลังโจมตีเท่ากันนะ1,800 add การ์ดขึ้นมือฮะ
モンスター効果発動。
ความสามารถพิเศษของเอมทันฮีโร่แอร์แมน เอาใครขึ้นมือฮะ โอ้เอมทันฮีโร่เดอะฮีทขึ้นมือ
バトルだ。
battle ฮะ
砕け散れ。モンスターで攻撃。
เอ้ยความเสียหายทะลุผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยสรุป Spirit Reaper ที่เราเลือกลง
いけ、モンスターで攻撃。
deck มาเนี่ยมันดีหรือไม่ดีวะเนี่ย จูไดแม่งตีรัวๆเลยคนดู เฮ้ย
カードをセット。
หมอบการ์ดอีกหนึ่งใบฮะ การ์ดกับดักของเราทำงานฮะดัสทอร์นาโดฮะ ลายการ์ดที่จูไดหมอบไว้ฮะ ไป
ターンエンド。
ไซเบอร์เอาหน่อยนะเว้ย
さあ、やろうか。俺のターン。
ก็
ドロー。
เสียงดังๆหน่อย
こいつだ。モンスターを攻撃表示で召喚。
ส่งทวินเฮดเบมอนลงมาในสภาพโจมตี
バトル。
battle ฮะ
やれ。モンスターで攻撃。
モンスター効果発動。
ความสามารถพิเศษของใจลอยฮะถ้ามันถูกทำลายใน battle มันจะไม่ถูกทำลายฮะแต่ความเสียหายยังทะลุผ่านไปได้
まだまだ。
แต่ว่าครั้งที่2เนี่ยถ้าเกิดเราตีมันมันก็จะถูกทำลายนะ
やれ。
ไป
モンスターで攻撃。
เอ life point จูไดเหลือ
まだまだ。
3,900 แล้วฮะ
ターンエンド。
よし、僕のターン。
โชว์เอาหน่อยเว้ย
ドロー。バトルだ。
battle ฮะ
いけ、モンスターで攻撃。
ทีทวินเฮดเบฮมอสนะ ความสามารถพิเศษของทวินเฮดเบฮมอสทำงานฮะ เมื่อมันถูกทำลายมันจะ
モンスターをセット。
เอาโชว์หมอกมาเตอร์ต้าไปหนึ่งตัวฮะ
モンスター効果
เมื่อถูกทำลายมันจะอัญเชิญตัวเองกลับมาในสนามได้นะครับแต่ว่าพลังโจมตีกับพลังป้องกันจะเหลือแค่ 1,000 เดียวฮะ
発動。来い。モンスターを特殊召喚。
นี่ถือแบบพิเศษฮะ พลังโจมตีป้องกันจะเหลือแค่1,000 เดียวเห็นไหม
ターンエンド。
ของผม draw งั้นก็ขอใช้ทวินเฮดเบมอนฮะ เครื่องสังเวยเรียกตัวของ เฮลไคเซอร์ดากอนฮะ ก็ใช้การ์ด ตัวของแคปซูลกาลเวลาฮะ เอาการ์ดหนึ่งใบฮะ เฮ้ยอันนี้ดีกว่าวะ ประกาศเผ่า ในสุสานให้เป็นเผ่า เครื่องจักรนะการ์ดใบนี้เราเพิ่งเขาเรียกว่าเพิ่งเปิดได้เราซื้อแพ็คไคเซอร์มา ใบนี้แหละ ไปฮะ battle ฮะ ตัวนี้โจมตีตัวของแอร์แมนฮะ
まだまだ。
ที่จริงเราเอาสปิริตริปเปอร์ตีเลยก็ได้นะแต่เราไม่มั่นใจว่าตัวนี้มันจะตีเข้าหรือเปล่า อันไหนตีไม่เข้าซับมารีนลอย จบเธอนะ
よし、俺のターン。
อ๋อ
ドロー。
อย่าบอกว่าสังเวย
バトルだ。
เอาว่ะซับมารีนลอยว่ะ
いけ、モンスターでダイレクトアタック。
ซับมารีนลอยความสามารถพิเศษนะจะโจมตีผู้เล่นโดยตรงได้ครับ
モンスター効果発動。
แล้วก็จะเปลี่ยนตัวเองเป็นตั้งรับทันที ว้าค่อนข้างจะเดือดอยู่
モンスターをセット。
หมอบการ์ดตั้งรับอีกหนึ่งใบฮะ
カードをセット。
ก็หมอบการ์ดอีกหนึ่งใบด้วย
ターンエンド。
さあ、やろうか。俺のターン。
รอ
ドロー。
นั่นเลยไปเลยอัญเชิญ อัญเชิญอีกรอบนึงไป
こいつだ。
นี่อัญเชิญตัวของเฮลไคเซอร์ดากอนอีกครั้งฮะเพื่อปลดล็อกความสามารถพิเศษฮะมันจะสามารถตีเบิ้ลได้ครับ ไป
バトル。やれ、モンスターで攻撃。
ตีซับมารีนลอยฮะ
リバースカードオープン。トラップ発動。
การ์ดกับดักฮะ Hero Signal ฮะเมื่อมี monster ถูกทำลายจะสามารถเรียก Elemental Hero ฮะ
さあ頼んだぜ。
1-4 ดาวจาก deck หรือจากบนมือได้อัญเชิญพิเศษตัวของ
モンスターを特殊召喚。
Elemental Hero Woodman ฮะ เอาเฮลไคเซอร์ดากอนตีอีกทีฮะ
やれ、モンスターで攻撃。
แล้วก็กอบบินผู้ซื่อสัตย์โจมตีฮะ แล้วก็แน่นอนฮะ
やれ、モンスターでダイレクトアタック。
สปิริตรีเปอร์ โจมตีผู้เล่นโดยตรงฮะ ความสามารถของสปิริตรีเปอร์ทำงานฮะ สุ่มทิ้งการ์ดบนมือ1ใบด้วยครับ
モンスター効果発動。
ไป ปืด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  ลงมากลางฮะ เย้
ターンエンド。
เอาวะ deck เราใช้ได้นะ
行くよ。
การ์ดเขาเหลือน้อยแล้วเราได้เปรียบแล้ว
僕のターン。ドロー。
มอนบนสนามเราก็เยอะชนะแล้วตอนนี้
モンスターをセット。
หมอ monster ตั้งรับ1ตัว จบ turn เลยว่ะ
ターンエンド。
ถึงของผม draw โอ้มาแล้วฮะ แคปซูลกาลเวลาฮะ หมอบการ์ดกับดักต่อเนื่องไปก่อนฮะ ส่งตัวของ Command Knight ลงมาในสภาพโจมตีด้วย เพิ่มพลังโจมตีนะพวก Command Knight เนี่ยเพิ่มพลังโจมตีกับ monster นักรบด้วยนะครับ battle ฮะ เอาตัวของ กอบบี้ผู้ซื่อสัตย์นะโจมตี monster ที่ตั้งรับ แล้วก็เฮลไคเซอร์ดากอนโจมตีผู้เล่นโดยตรง โอ้ชนะแล้วคนดู
まだまだ。
ยังเหรอไม่ยังฮะตีอีกครั้งฮะไป เรียบร้อยฮะ ลาก่อนโชว์
あー、負けちゃった。
โอ้แพ้แล้ว
僕はいつも詰めが甘いんだよな。
鬼にならねば
ดูพื้นหลังไคเซอร์ดิเป็นสีแดงเลย
見えぬ地平がある。敗者の貴様にはわかるまい。
ไม่ได้มา850เองไม่เยอะ อ๋อว่า ฉันไม่เข้าใจพี่ใช่ไหม ไม่เคารพคู่ต่อสู้เนี่ยฉันเข้าใจนายนะ ไคเซอร์เดือด ดูไคเซอร์คุยแล้วกดกกนะที่จะอ่านนะ ฉันไม่สามารถกลับไป duel ที่แบบอะไรอะ ให้ความเคารพได้อะเหรอ แต่ว่าโชว์ทำให้กลับมาได้มั้งฮะอันนี้ผมไม่รู้อะ ผมกดกกแล้วที่จะอ่านไป เอาวะเวลายังเหลือผมว่าน่าจะ duel อีกสักคนได้นะครับ ลองไปที่ภูเขาดูสิฮะเผื่อมีใครให้เรา duel เพิ่ม ใครก็ไม่รู้คู่นี้ข้างบนมีไหมฮะ แต่ว่าต้องเก็บการนะ Firebird เมฆสนามภูเขาระเบิด สุกเซนสมุไรยาริสะ Spirit of Flame โอ้ต้อง duel ว่ะ เราขอ duel แบบคนง่ายๆก่อนนะนี่เรา duel โดย single duel ดีกว่า เฮ้ยแต่ single duel ไม่ได้ดิ เพราะว่า deck เราเมื่อกี้เราไปปรับมา
いいデュエルにしよう。デュエル。
เราไปปรับ deck มาให้มันผมใส่พวก cyberdark ไปด้วยแต่ว่า
行くぞ、私のターン。
deck เรามันไม่ค่อยมีมังกรนะ
ドロー。
นึกออกปะ ผมใส่พวก cyberdark ไปด้วย
モンスターをセットする。
ออก monster ตั้งรับหนึ่งตัว
手札から永続魔法を発動する。
การเวท Heart of Underdog ฮะถ้าเขาหยิบได้ monster ปกติเขาจะโชว์ให้เราเห็นแล้วก็หยิบการ์ดเพิ่มได้ด้วยนะครับ
ターンエンドだ。
รอ แชร์เพนว่ะ ตอบการ์ดหนึ่งใบฮะ ส่งตัวของ DD Warrior ลงมาในสภาพโจมตีแล้วกันฮะ ก็ใช้การ์ด Twister จากบนมือฮะ จ่าย life point 500ฮะเพื่อทำลายการ์ดเวทการ์ดกำลังที่หงายหน้าอยู่ ไปนะฮะ Heart of Underdog จบ turn ไปก่อนก็ได้ไม่ต้องตีอันนี้ตีเดี๋ยวมันบังคับเขาออกนอกเกมไป ลำบากจบ turn นะ
行くぞ、私のターン。ドロー。こいつだ。モンスターを攻撃表示で召喚する。
ส่งตัวของ Warrior ไดฮะ โจมตี 1,700 สูงมากเลย ไม่ตีป่ะ
ターンエンドだ。
มันไม่ตีมันรู้ความสามารถของ monster ตัวนี้ ส่ง Command Knight ในสภาพโจมตี แล้วก็ใส่การ์ดสวมใส่ให้ Command Knight ฮะ ไป ก็ใส่ Divine Phoenix ฮะ ให้กับ Command Knight ด้วยฮะ ทางโจมตี 2,400 ฮะ battle ฮะ ตัวนี้โจมตีตัวของ Warrior ไดฮะ เฮ้ยสวมใส่เราเยอะจัด ก็ดีวอริเออร์โจมตี monster ที่ตั้งรับ ออกนอกเกมไปน้อง ความสามารถพิเศษของดีวอริเออร์ จบเธอนะ รอดไปเนี่ย
行くぞ、私のターン。
การ์ดเราลงหมดแล้วอ่ะเป็นการสวมใส่ได้ไม่ค่อยดีนะแบบนี้
ドロー。手札から速攻魔法を発動する。
ใช้การ์ดเวทความเร็วสูงฮะใส่โคนฮะทำลายการ์ดสวมใส่เราใบหนึ่งมาฮะ
手札から魔法を発動する。
ใช้การ์ดเวทมนต์ฮะ Lightning Vortex ฮะทำลาย monster ทุกใบฮะทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบ
手札から魔法を発動する。
โอ้โหใช้การ์ด Master Reborn ฮะ น่าจะเอาตัวใดฝั่งตรงข้ามแน่เลยฮะ
こいつだ。モンスターを特殊召喚する。
สวยแล้วคนดูฟังโจมตี 1,700 ฮะ ต้องไปแก้ deck อีกเนี่ย
こいつだ。モンスターを攻撃表示で召喚する。
ก็ส่งตัวปกติของโคโมริฮะดราก้อนนะในรอบโจมตี นี่เราจะแพ้ deck monster ปกติอีกแล้วเนี่ย
バトル。覚悟しろ。モンスターでダイレクトアタックする。
นี่ เอาฮะระเบิดอเนกประสงค์ทำงานฮะไป วอริเออร์ไดฮะ
覚悟しろ。
แต่การ์ดเขาหมดมือนะ
モンスターでダイレクトアタックする。
ถ้าเกิดเราหยิบได้ monster หลอนๆเราจะแพ้เลยเนี่ยการ์ดเขาหมดมือแล้ว
ターンエンドだ。
Life point เหลือ 5,600 รอ โอ้โหตัวนี้เราก็ตีเขาไม่เข้าอยู่ดีต้องลงไปแล้วก็ share pain อ่ะเนี่ย share pain ไป ใช่ก็ต้องทำอย่างนั้นฮะลงไปฮะ แล้วก็ใช้การ์ดเวทมนต์ฮะแชร์ความเจ็บปวดฮะ สังเวย monster เราหนึ่งตัวเพื่อทำลาย monster ฝั่งตรงข้ามนะฮะไปฮะ โอเค จบเธอนะ ทำอะไรไม่ได้ครับอันนี้
行くぞ、私のターン。
ต้องสุ่มอ่ะใครหยิบได้
ドロー。
monster ก่อนชนะ
こいつだ。
เฮ้ย
モンスターを攻撃表示で召喚する。
โอ้อัศวินไดพลัง 7,700 โอ้โหสวยละ
バトル。覚悟しろ。モンスターでダイレクトアタックする。
โดนไป 1,700 อีกแล้วฮะ monster เถิดเพื่อน
ターンエンドだ。
ไม่เอา cyberdark นะ อ๋อ monster ธรรมดา โอ้แคปซูลกาลเวลาก็ได้ฮะ แคปซูลกาลเวลาฮะ ตัวอะไรดี อัศวินเสือดำเหรอ cyberdark เนี่ยผมใส่มา2ใบเนี่ยเห็นไหมมันไม่ดีอะ เอาก๊อบบินผู้ซื่อสัตย์ก็แล้วกันนะ โอ้แต่มันจะมาไหมเนี่ยก๊อบบินผู้ซื่อสัตย์เนี่ย ก๊อบบินผู้ซื่อสัตย์ก็ได้ฮะแต่ถ้าเกิด Panther Warrior เนี่ย มันจะยืนได้เลยนะ แต่มันตีไม่ได้มันแค่ยืนเฉยๆอะ ผมชอบ Panther Warrior ว่ะ เอา Panther Warrior ดีกว่า รอไป2 turn นะ จบ turn นะ ถ้าเกิดเขาอยู่ใน monster ที่มีพลัง 2,000
私のターン。
ขึ้นไปเนี่ยผมน่าจะแตกอีก
ドロー。
turn หนึ่ง
こいつだ。
モンスターを攻撃表示で召喚する。
ดีวายดากอนแร็กนาร็อกฮะ 3,200 มั้ง
バトル。覚悟しろ。
เราต้องหยิบได้ monster ธรรมดา
モンスターでダイレクトアタックする。
ที่ตีเขาตาย หรือกูจะตายแทนก็ดู
覚悟しろ。モンスターでダイレクトアタックする。
ไม่
ターンエンド。
เหลือ700เฮ้ย Destiny Draw ดิเอ้ยเอ้ยดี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  โอ้โหถ้า Destiny Draw อาจจะแตกว่ะเอากูกอบบินฮะ กอบบินผู้ซื่อสัตย์ battle ฮะ กอบบินผู้ซื่อสัตย์โจมตีตัวของ นักรบใดฮะไป เฮ้ เกือบแพ้กว่าดูอุ้ยนี่เราดอเทพแล้วเนี่ย จบเธอนะ
私のターン。
รอ
ドロー。
เฮ้ยไม่มีการ์ดว่ะมันไม่มีการ์ดว่ะ
カードをセットする。ターンエンドだ。
เป็นของผมรอ ไม่ต้อง Destiny ฮะ ตัวของ DDSR เอ้ยเอา อัศวินเสือดำไม่เอาดีกว่า เอาตัว DD นี่ลงไปก่อน battle ฮะ ตัวนี้โจมตี monster ที่ตั้งรับแล้วกัน เรากดไปแล้วอ่ะดิยกเลิกไม่ทันเอา DD โจมตีผู้เล่นโดยตรงฮะ
リバースカードオープン。永続トラップ発動する。
เฮ้ย ไฟไรคืออะไรวะ การเวทต่อเนื่องฮะ การ์ดกับดักต่อเนื่องใบนี้ครับทำการเลือก monster ปกติ1ตัวจากสุสานของคุณเรียกพิเศษมันออกมาในตำแหน่งโจมตีหงายหน้านะเมื่อการ์ดใบนี้ถูกนำออกจากสนามให้ทำลาย monster ใบนั้นเมื่อ monster ใบนั้นถูกทำลายถูกนำออกสนามก็ให้ทำลายการ์ดใบนี้ด้วย โอ้โหก็คล้ายๆว่ามัน คล้ายๆเสียงเรียกจากสุสานนะผมว่า
こいつだ。モンスターを特殊召喚する。
วอริเออร์ไดฮะ เอามาขวางกูอีก ตีฮะตีไป ดีวอริเออร์ ทำลายไปเลย จบเธอนะ แน่จริง หยิบให้ได้ monster ตลอดสิ
私のターン。ドロー。
ตายอ่ะ พันแน่ ไม่ได้ monster
ターンエンドだ。
เสร็จผมละ รอ โอ้โหส่งตัวนี้ส่งนักรบผู้สู้สัตว์เป็นเครื่องสังเวย อัศวินฟรีนะลงมาสภาพโจมตี battle ฮะ แม่ทัพฟรีโจมตีผู้เล่นโดยตรงฮะ โอเค มันมีความสามารถพิเศษด้วยแม่ทัพฟรีนะช่วง draw phase เราจะสามารถเลือก monster draw ขึ้นมือได้ด้วยนะครับ
私のターン。
รอ
ドロー。
カードをセットする。
ตบการ์ด1ใบฮะ
ターンエンドだ。
นี่ ความสามารถพิเศษของนักรบฟรีทำงานฮะ จะสามารถนำ monster นะ ขึ้นมือได้นะ เอาตัวอะไรดี เอาตัวของอันนี้แล้วกันฮะ กูดกอบบินนะ ขึ้นมือได้ ส่งกูดกอบบินนะลงมาในสภาพโจมตี ยังไม่ชนะว่ะอีกนิดนึง battle ฮะ กูดกอบบินโจมตีผู้เล่นโดยตรง ตีเข้าไหมโอ้โหเข้าด้วย 2,800ว่ะชนะแล้วคนดู ชนะแบบเฉียดฉิว นักรบแม่ทัพฟรีนะโจมตีผู้เล่นโดยตรง เหลือ500แล้วฮะ เราจั่วเทพเราโชคดีเราจั่วได้ไอ้กอบบินผู้ซื่อสัตย์มาไง ก็เลยพลิกมาได้เลย
私のターン。
รอ
ドロー。こいつだ。モンスターを攻撃表示で召喚する。
โอ้ส่งสปิริตริวลงมาสภาพโจมตีอย่าบอกนะว่ามันจะทิ้งมังกรอ่ะ
バトル。
battle ว่ะ
覚悟しろ。モンスターで攻撃する。モンスター効果発動する。
ความสามารถพิเศษของสปิริตริวอะ ทิ้งการ์ดมังกรนะ แล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตี1,000ฮะ โดนไปนิดหน่อยฮะ แต่ว่าเอฟเฟกต์นี้มันใช้ได้แค่ช่วง Battle Phase อะ
ターンエンドだ。
ใช้ความสามารถพิเศษของอัศวินฟรีฮะ เอามาอะไรดี อัศวินเอลไหมอัศวินเอลขึ้นมือฮะ ส่งตัวของอัศวินเอลอะลงมาในสภาพโจมตีเอ้ยนี่มันใช่อัศวินเอลเหรอวะ อัศวินเอลเป็น monster ปกติไม่ใช่เหรอนี่มันมีความสามารถพิเศษด้วย อัศวินเอลโจมตีฮะสปิริตริว โอ้โหทรมานก็อีกเหลือ101ฮะ ก็แม่ทัพฟรีฮะโจมตีผู้เล่นโดยตรง ว้า น่าอยู่ฮะได้มา400กว่าก็ไม่เยอะมากนะครับ เอาเป็นว่า คลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับนะสำหรับการเล่นเนื้อเรื่อง1ดาวของไคเซอร์เรียวนะครับ แล้วก็ผมไปปรับ deck มาเล็กน้อยนะ ให้ใส่ตัวของ cyberdark 2-3 ใบใน deck ตัวเองนะครับให้มันพอเล่นกับไคเซอร์เรียวตอน Tag Duel ได้นะประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่นะครับผมกับคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ